ก็โอเคผมสวัสดีผู้ชมนะผมสวัสดีผู้ชมกันเลยครับผม ก็ในคลิปนี้มากัดถนนกันต่อแล้วผมกัดถนนกันต่อแล้วกันนะผมก็เมื่อกี้ผมกัดยังไม่เสร็จนะครับเอามา ลำกันต่อเลยผมนะผมถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนนั้นด้วยนะผมมาเรียนต่อครับผม ตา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 ก็พยายามกัดให้มัน ตามเส้นตัวเองนะครับผม อย่าไอ้บ้านี่มันจะเบี้ยวตลอดเลยนะ <laughs> ผมก็กัดไปเรื่อยๆผมกัดไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับปิด control นะผมจบแล้วมันสั้นดีผมมันสั้นดีนะผมชอบ เดี๋ยวปิดก่อน เกือบไปแล้วไงมันสั้นดีนะ ถนนแบบสั้นดีกัดแป๊บเดียวจบกัดแป๊บเดียวจบอ่ะ ก็ดีผมก็ดีนะ งานซ่อมถนนของผมงานซ่อมถนนนะครับงานซ่อมถนนนะครับพี่ ก็ให้มันเลี้ยวมาฝั่งนี้นิดนึงนะให้มันเฉียงๆนิดนึงนะครับผมปึ๊บโอเคผมปั๊บเปิด control จ้วงไปโอ้โหยังไม่ได้หนึ่งรถเลยเนี่ยกัดเนี่ยยังไม่ได้พอหนึ่งรถเลยเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ยโอ้โหทั้งหกทั้งอะไรนะผม หกบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้โหดูดิมันวิ่งออกหน้ามันจะโยนทันเหรอใครจะไปโยนทันเนี่ยฮะ ใครจะไปเดินทันอ่ะโอ้ยอะไรของพี่แกครับเนี่ย เฮ้ย โอเคครับผมทุกคนครับนี่ผมก็ปิดหยุดก่อนมึงหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> เราก็ถอยครับผม <coughs> บืนแวบแวบบืนก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รุนรุนรุนโอเคครับผมแล้วก็ปื๊ดมาแล้วก็ถอยมาผมไป แล้วก็เปิด control ป้าบแล้วผมถอย แวบบืนถอยมาถอยมาถอยมานะผมถอยมา ถอยมาถอยมาอะไรไม่อร่อยก็ถอยมาถอยมา <laughs> โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย อะไรของผมนี่แหละ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะครับ กัดถนนใกล้จะเสร็จแล้วผมก็ อย่ามองดูว่าเป็นงานน่าเบื่อนะก็ถ้าทุกคนถ้าได้ขับเองเนี่ยมันจะสนุกมากนะครับรถกัดถนนเนี่ย นะครับผม ถ้าได้ขับเองจะสนุกมากนะผม อ้าวเมื่อกี้รถกระบะวิ่งมามันหายเฉยว่ะ โอเคผมเราก็เปิด control นะผมแวบแล้วก็หมุนไปครับผมแล้วก็ปล่อยสั่งให้มันถอยมา จื้อโอเคแล้วก็เดินหน้าไปครับผมวืดตีไปนะผม ไปเรื่อยๆครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมปั๊บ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 นี่ตืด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  อารมณ์ดีแล้วเกินโอเคผมเต็มรถแล้วก็ขายมั่งเลยครับผม 15,000 ผมได้ตังค์ดีนะได้ตังค์ดี ป้าปิด control ครับผมปิดก่อนนะก่อนที่จะกลับรถนี่ต้องปิด control ก่อนนะผมปิด control ก่อนละกันนะครับผม โอเค โอเค แวบโอเคทำไมเขาต้องกัดออกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมต้องกัดออกวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ ทำไมไม่เอาดินมาถมมาเลยหรือว่ามันไม่ได้เหรอมันความแน่นจะไม่ถึงเหรอ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมต้องกัด ออกนะใครรู้ก็เม้นบอกกันด้วยนะ เรียบร้อยผมเรียบร้อยนะผมเรียบร้อยแล้วนะผมเรียบร้อยแล้วโอเคผมแล้วทีนี้ก็เอารถออกจากบริเวณตรงนี้ผมจะเอาขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ลากกลับบ้านไปเลยนะผมนะครับ แม่บู จะเอาขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ลากกลับบ้านเลยมึงจะไปไหนก็ไปเถอะ <laughs> โอเคผมลากกลับบ้านเลยนะผมลากกลับบ้านเลย ถอยมาถอยมาปึ๊บโอ้โหเทรลเลอร์ก็จอดอยู่ตรงนี้บ้านก็อยู่ตรงนี้โอ้โหดีดี ชีวิตดีดีเยอะอย่าตกอย่าตกอย่าตก อย่าตกนะอย่าตกนะ ทีนี้ก็ขุดครับผมทีนี้ก็ขุดนะเดี๋ยวงานขุดก็เนี่ยผมงานขุดก็นิดเดียวครับผม นะผมแต่ตอนนี้รถผมตกทางครับผม <laughs> รถผมตกครับผมทุกคนครับรถผมตกโอเคผมล็อกแม่งเลย <laughs> โอเคครับทุกคนครับเปิดแล้วก็ จะลากกลับบ้านเลยครับผมจะลากกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับก็ ได้กี่นาทีแล้ว4 นาทีเองนะผมก็เดี๋ยวลากกลับบ้านเลยแล้วกันนะผม ตับโอ้โหเดี๋ยวไปหาที่กลับรถดีกว่าวะกลับรถตรงไหนดีด้านในกลับรถด้านในได้ไหมน่าจะได้ครับผมน่าจะได้นะ เดี๋ยวงานขุดเราค่อยมาขุดกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนนะ ขุดกันเนี่ยผมอยากทำถนนตรงนี้มากเลยนำในหมู่บ้านเนาะแบบว่าจะดีมากเลย เดี๋ยวกลับรถก่อนผมกลับรถก่อน น่าจะกลับได้มั้ง กลับได้หรือเปล่าวะ เอาเข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ ผมว่ามันติดอะมันปกติมันไม่ติดนะมันติดอากาศเหรอ ว่ะเข้าไม่ได้เฉยว่ะ ปกติมันเข้าได้นะปกติมันเข้าได้นะ อ๋ออันนี้ก็เข้าไม่ได้ทำไมมาทำภารกิจทำไมมันเข้าได้ล่ะ เอาลอยอีก โอ้ชมวิวไปผมชมวิวไปนะผมชมวิวไปโอ้โหดูวิวกังหันลมดิ <laughs> โอ้โหเป็นการชมวิวไปในตัว <laughs> โอ้โหโอเค นะผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โหบ้านสวยนะโอ้โหทำเลบ้านหมู่บ้านตรงนี้มันโคตรสวยนะทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็มีซอยถนนเข้าแบบ น่าอยู่มากน่าอบอุ่นมากครับผม เหมาะสำหรับการที่จะมาพังมากครับผม แม่เอ้ามาถ่ายรูปบ้าบออะไร70 บาทครับผมโอ้โห แม่โอเควืบโอ้ยนอ นอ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  ไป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 วับวับไปครับผมโอเค เดี๋ยวลดลงเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขุดกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาซ่อมรถรอกันดีกว่านะครับโอเค ก็ตอนนี้งานก็เสร็จแล้วนี่ทุกคนนะงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้าโอเคผมไปเดี๋ยวเราเอาถอยรถลงแล้วก็ ทำอะไรกันดีนะครับผม เพราะว่ามันกัดเสร็จแล้วไงนะครับผมก็ผมจะแบ่งหมวดหมู่ไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปขุดค่อยมาขุดกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แม่โอเค ถอยนะผมถอย โอ้โหโอเคผมจอดเรียบร้อยผมเมื่อก่อนเรารีวิวรถกันที่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> นะผมมันคือทำเลไม่สวยไงครับรีวิวรถตรงนี้โอเคทุกคนครับแล้วก็เรียบร้อยผมก็ เราอาจได้กี่นาทีแล้วนี่6 นาทีครับผมเดี๋ยวเราจะย้ายรถอะไรไปดี มันได้ใช้รถอะไรบ้าง รถยกเหรอ อ๋อเดี๋ยวต้องไปซื้อท่ออีกโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมแมคโครกันดีกว่าเนาะ รถดำเตรียมรถดำไว้สำหรับในการเทครับผมนะครับพอรถดำเราก็มีอยู่ครับผมนะครับ ก็เตรียมรถดำไว้สัก2 คันเนาะนี่ครับผมรถดำเราก็มีอยู่1 คันนะครับผมไปเดี๋ยวรถดำเป็นหน้างานเลย ก็เตรียมรถดำไว้สำหรับการสต็อกดินไว้ครับผมสต็อกดินไว้นะครับผมก็เตรียมไว้เลยไปวูนวูนโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเตรียมดินไว้นะผม แวบเย้ยกับชน ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอเคครับผมโอเค โอเค โอเคเดี๋ยวรถดำมาจอดไว้ตรงบริเวณนี้ครับผมก็เราจะตักดินเทไว้นะครับโอเค แล้วก็มาอีกสักหนึ่งคันครับผมมาอีกสักหนึ่งคันก็ รถมันจะได้ลากหรือเปล่าวะ ผมว่า เอาไว้หนึ่งรถก็น่าจะพอนะหนึ่งรถกับรถดำคันเล็กเนี่ย น่าจะพอนะครับน่าจะพอนะผมว่านะพอหรือเปล่าวะ น่าจะพอมั้งน่าจะพอมั้งอ๋อถ้าไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหัวเดียวกันนี่แหละเอาหัวเดียวกันนะผม เอาหัวเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวไปลากเอาเราไม่เห็นรถบัสออกมาหรือไงผมนี่แหละไม่เห็นหรือไง <laughs> โอเคเดี๋ยวลากมาเลยเดี๋ยวไปลากเอาหางครับผมเดี๋ยวลากเอาหางนะครับ วับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหขนาด reset แล้วนะเนี่ย ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับให้ผมไปก่อนนะครับให้ผมไปก่อนนะครับ โอเคผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาขุดกันเนาะมันขุดแป๊บเดียวนั่นแหละครับผมครับ ก็ขุดบริเวณตรงนี้ขุดนิดเดียวผมยื้อ เดี๋ยวไปเอาหางครับผมไปเอาพ่วงอีกพ่วงหนึ่งนะพ่วงดำนะ พ่วงอีกพ่วงหนึ่งนะผมปึ๊บโอ้โหขึ้นช้ามาก เอาพ่วงอีกพ่วงหนึ่งมาครับผมพ่วงอีกพ่วงหนึ่งมาแล้วก็ เอาเตรียมสต็อกดินไว้ผมเตรียมสต็อกดินไว้แล้วกันนะครับผม ก็เอาออกได้อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับเอาพ่วงมาเอาพ่วงมา เอาพ่วงมาเดี๋ยวรถแมคโครเล็กผมว่าเอาเข้าบ้านดีกว่า ว่ามันไม่น่าจะได้ใช้นะครับแมคโครเล็กเข้าบ้านดีกว่านะครับ แมคโครเล็กอยู่ไหนแมคโครเล็กนะผมเอาเข้าบ้านไปเลยนะครับ โอเคผมถอยมาถอยมาผมถอยมา โอเคแล้วก็เอาไปจอดไว้ผมไปจอด standby ไว้นะครับจอดเตรียมรถเตรียมลาไว้นะผมแล้วก็คลิปหน้าจะได้ขุดกันเลยนะผมนะครับผมอีโอเคนะครับผม นู่นโอเค ไปนะครับผมหนึ่งหัวสองพ่วงครับผมหนึ่งหัวสองพ่วงนะครับไป ไปกันเลยไปกันเลยนะครับผมหนึ่งหัวสองพ่วงครับผม หัวเดียว แอบบืนโอเคแล้วก็จะจอดไว้ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคจอดไว้ตรงบริเวณนี้เลยแล้วกันโอ้ยเกือบหักไม่ทัน โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็เอามันยังเลยมาอีกอยู่โอ้ยอะไรของพี่แกครับเนี่ย ไม่ต้องเลยมา โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยว เรา คลิปหน้าค่อยมาขุดกันนะผมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ